สบายดีท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะสบายดีผู้ใช้บัญชีธนาคารเนาะผ่านป b c 1เนาะในคลิปนี้เนาะจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนรหัสการเข้าสู่ระบบของแป b c 1ที่มีคนถามเข้ามาเนาะยามรู้จะวิธีเปลี่ยนเนาะแอปนี้เนาะถ้าว่าจะมีแล้วแต่จะมีบัญชีและจะสมัครแล้วเป็น B c ซีแล้วหรือว่าจะสมัครอัน one c ค t เนาะหือว่ากระเป๋าเงินเนาะบัลเลตที่เขาเคยสอนไปก็สามารถเปลี่ยนได้เนาะคนอื่นเมื่อไหรเขาจะเปลี่ยน รหัสการเข้าสู่ระบบเขาก็ต้องเปิดเขาแอปก่อนเนาะขึ้นมาดับยิ้มากระจายเขาใส่รหัสที่เขาใส่ปัจจุบันนี่เนาะมันก็จะมีอีเมลเขาขึ้นมาป้อนอีเมลแต่ว่าของไปที่เคยเฮ็ดใหด้มันจิ๋วไว้จําไว้มันก็จะโชว์ขึ้นเองเนาะอย่างเช่นของเขานี่เขาติ๊กคข้ามาจิ๋วอีเมลจื้อบุ้งโทรเลยว่าจิ๋วเลขบัตรแล้วนะมันก็มีแต่ใส่รหัสผ่านเขาก็ใส่รหัสผ่านที่ปัจจุบันนี้ที่เขาใส่อยู่เนาะแต่เขาจะปิดไว้แล้วเข้าสูระบบคลิกเข้าสูระบบเนาะ มันจะเด้งมาในนานี้เนาะบ่ต้องชนใจยังถ้าว่าเจ้าต้องการเปลี่ยนรหัสอย่างเดียวเปลี่ยนรหัสการการสู่ระบบอย่างเดียวแม่เนบ่ในอื่นบ่นบ่บต้องชนใจเนาะให้เจ้ามาที่คําว่าเลือกบัตรก่อนก็ไดนะ้เนาะหรือว่าบ,บ่เลือกมาในนี้ก็ได้ต่างค่านี่เนาะถ้าว่าพิอ,อาจบค่คขึ้นกันเนาะให้มาในบัตรนี้เจ้าเลือกเข้าในบัตรที่เฮาใส่บัตรลักของเขาก่อนเนาะบัตรบัญชีธนาคารก่อนมาในนี้เนาะแล้วให้เจ้ามาใน ต, oh ตั้งค่านี่เนาะมันจะมีคขามาตั้งค่าเส t ติ n งมานี่ยไอเจ้าเบิร์ในเทือนี้มันจะมันจะบอกว่าเปลี่ยนรหัสผ่านหรือว่าในรูปนี้จะบอกว่าเปลี่ยนรหัสที่ใส่เข้าสู่ระบบเนาะคลิกเข้าไปวันนี้เขาก็มาป้อนรหัสผ่านเก่ารหัสผ่านเก่าก็คือว่ารหัสผ่านปัจจุบันนี้ที่เขาใส่อยู่ณปัจจุบันนี้ที่เขาใส่ล็อกอินเข่าเมื่อกี้นี้เนาะที่เจ้าใส่ล็อกอินคูมือเขาก็ใส่เข้าไปให้มันถึกตองใส่รหัสผ่านเก่าของเขาแล้วคลิกต่อไป ถ้าว่าจะใส่ถูกต้องนะมันจะเด้งมาแบบนี้มันจะบอกว่าเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วมันก็จะบอกในรูปว่าหาดผ่านที่มีความซับซ้อนจะเพิ่มความปลอดภัยให้บิจวันของฐานก็คือว่าการตั้งหาดผ่านที่ว่ามันไล่ๆตัวหรือว่ามันสลับซับซ้อนแปบว่ามันเดาหนะมันก็จะเพิ่มความปลอดภัยเนาะให้กับบัญชีของเขาหรือว่าเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินของเขาเนาะถ้าว่าไยที่ ถ้าว่าผู้ได้ที่มักง,ง่ายอาจจะใส่หนึ่งสองสามสี่มันจะบบผ่านแบบนั้นนะหรือว่าใส่ชส่อวของเจ้าใส่ว,วันเดือนปีเกิดของเจ้าวแบบตรงๆเลยมันอาจบบผ่านนั้นการใส่ลาดผ่านก็บ,บอกนึ่งเนาะ,ะลาดผ่านตรงมีความเา้วอย่างหน่อยหกตัวเนาะหกตัวอย่างหน่อยนะขั้นต่ำหกตัวเนาะแต่ไปอยู่ในหกตัวนั้นมนก็ประกอบมีลาดผ่านตรงประกอบไปด้วยตัวอักษรตัวอักษรคือว่าอักษรภาษาอังกฤษเนาะบ่แมนภาษาลาวโบรืวภาษาไทยบบได้ต้องเป็นภาษาอังกฤษ แต่ในตัวอักษรภาษานั่นก็มันมี2แบบก็คือตัวใหญ่และตัวน้อยเนาะแและก็มีตัวเลขนและก็มีเครื่องหมายพิเศษนยิ่งดีเนาะอ่าแบบใดยกตัวอย่างเนาะสิให้ได้เบิกเนาะอ่าแต่เฮาจะยกตัวอย่างซื่อๆนะนี่เนาะอย่างเช่นเนาะอ่า2เฮาชื่อมาโนเฮาจะใส่ว่ามาโนเนาะอย่างเช่น m นี่เป็นตัวใหญ่แม่นบ่เฮาใส่ตัว m ตัวใหญ่เนาะคลิกตัวนี้ใหญ่แล้วก็อ่า a นี่เฮาอยากใส่ใหญ่ก็ได้เนาะแต่ต้องเฮามีตัวใหญ่แล้วเฮาใส่ตัวน้อยบดมาโนแบบนี้เนาะ แล้วเขาตัวอักษรพิเศษล่ะหรือว่าตัวเลขอยากใส่ตัวเลขบอตัวเลขเขาก็ใส่นะหนึ่งสองสามสี่แต่อันนี้เขาเดานะเขาเห็นตัวอย่างจะซื้อเขาโบได้ใส่พอมันจะง่ายขึ้นไปนะมโนแล้วก็หนึ่งสองสามสี่มันบอมันมีสามแบบแล้วก็คืออักษรใหญ่อักษรหน่อยแล้วก็ตัวเลขเนาะส่วนอักษรพิเศษเขาอยากใส่อีก็ไม่คิดในนี้เลือกได้เจาอยากใส่ตัวใดให้เจ้าจือง่ายเนาะอย่างเซนเซเลตเนี่ยเนาะกอยมักใส่เซเลตนี่เนาะ รือว่าจะใช้ attach ก็ได้แอดก็ได้ยังก็ได้ตามใจเจ้าสลัดยังล่ะสลัดอัน l a บ่ค่อยมักใส่ l a ก็คือไม้คว่าลาเนาะแบบนี้เนาะทีที่เจะก็คลิกต่อไปสารลัดผ่านใหม่คลิกต่อไปคลิกต่อไปมันอาจจะถามอีกอันยืนยันอีกบานหนึ่งเจ้าก็จิ้วตัวนี้โดยตองจดไว้นะทั้งทีดีท่านเจ้าจดไว้ในเกียร์ก่อนว่าเจ้าจะสารลัดผ่านใหม่แบบใดจดไว้ดีๆเนาะแบบที่เขาบอกกันมาแล้วก็มาในนี้คลิกถัดไปต่อคลิกถัดไป เด๊ะมาไหเฮาปลอดลาดผ่านอีกครั้งก็คือว่าตัวที่เขาใส่กีนี่ลาดผ่านใหม่ของเขาจะเข้ามาปลอนใน้นี้มันถือกันเนาะทางที่นี่ก็คือเขาบอกคือจะจดไว้ในปุ่มในเกียในสมุดของเจ้าแล้วเจ้าจึงมาใส่มันจะง่ายมันจะบุ๋บุลืมเจ้าก็ใส่ในนี้แล้วก็คลิกถัดไปมันก็เร็จเรทชิดๆมาจะเหตุตามคำแนะนำของมันแต่เขาจะบสอนแต่เขามาแนะนำวิธีการเสียสเนาะเผื่อไปทีันจะเปลี่ยนเวลาเจ้าตั้งมาเจ้าอาจจะใส่ง่ายโพดไวาเวลาเจ้าตั้งนั้นเจ้าบริคิดว่ามัน คิดรัสผ่านบ่อออกเนาะเดี๋ยวนี้เขาอยากใส่ใหม่เขาก็ม่ใส่ได้คิดหาคําที่ว่ามันยางๆเลยก็เป็นคําคอยแนะนําการใส่ราสผ่านอีญังกระยาเนาะจะต้องคิดคิด,คดหาคําที่เจ้าใส่ประจําตัวเจ้าอย่างเช่นเป็นชื่อเจ้าบอ่อหรือว่าวันเดือนปีเกิดของเจ้าด้วยมีอีญังกระยาที่เจ้าใส่เจ้าจื้อมันตลอดเนาะแต่เจ้าอย่าใส่เต็มใส่แบบตัวหน่อตัวยังที่เจ้าจื้ง่ายแล้วก็มีตัวใหญ่ตัวหน่อยอย่างเช่นน้นันแล้วก็ ใส่ตัวเลขอ่าตัวเลขก็เป็นตัวเลขเนี่ยขยังเซนก็เป็นวันเดือนปีเกิดเจ้าสลับเอาเจ้าอยากใส่ตัวใดแต่จะใส่โป๊ะๆเลยมันจะง่ายแบบใส่ตัวที่เจ้าจือ๊อเจ้าฐานัดหรือใส่เป็นเบอร์โทรเบอร์ยังเจ้าเป็นตัวเลขที่เจ้าจือ๊อเป็นอียกยังขยะที่เจ้าจือ๊อมาประกอบใส่แล้วจะก็คลิกถัดไปเนาะมันจะเป็นการจำอะไรง่ายที่สุดเนาะเพราะว่าหลายๆคนอันมักใส่แล้วมักลืมเนาะอ่าปัจจุบันอีกจ,จื๊อแต่ว่าสถานการณ์ข้างหน้าไปเฮาไปใส่ในอื่นหลายๆอย่างเขาก็ลืมอีกเนาะฉะนั้น ใส่รหัสผ่านที่จือง่ายก็คือทำตามที่เถาแนะนําไปเนาะอะบางว่าทุกคนจะใส่มันเป็นประโยชน์เนาะในการเปลี่ยนรหัสผ่านของเจ้าเนาะถ้าว่าพี่ที่เปลี่ยนแล้วโบได้หรือว่ามีปัญหาการสมัครสอบถามมาได้ที่ลิงก์ในคลิปเนาะ,ะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะแต่ใน,นเขาจะบบสอนเพราะว่าเขาใส่รหัสผ่านได้อยู่เนาะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้อ่ะขอขอบใจ